มากันที่เรื่องราวครับที่ท่านนายกเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนชาวไทย เดินทางกลับบ้านถิ่นเกิดของเราในช่วงปีใหม่นี้ครับ เดินทางไปโคราชเตรียมตัวครับ มอเตอร์เวย์โคราชยืนยันเปิดใช้ 28 ธันวาคมนี้ ช่วยบรรเทารถติดช่วงเทศกาลปีใหม่ครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้มีการเดินทางไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอิน สระบุรี นครราชสีมาครับหรือมอเตอร์เวย์สาย 6 หรือ M6 ช่วงอำเภอปากช่อง นครราชสีมานะครับระยะทางรวมประมาณ 77 กิโลเมตรนะครับจุดนี้แหละครับจะเปิดให้บริการประชาชนแบบเต็มรูปแบบในวันที่ 28 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับขณะที่เส้นทาง M6 หรือว่ามอเตอร์เวย์สาย 6 นี้ ทั้งเส้นทางจะมีกำหนดการแล้วเสร็จปลายปี 68 นะครับ
เปิดแค่ส่วนหนึ่งก่อน
ใช่
ก็คือช่วงปากช่องนครราชสีมาระยะทาง 77 กิโลเมตรประมาณนี้
ใช่ครับตรงนี้เลยนะครับก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
mark ไว้ว่าถ้าจะไปเส้นนี้ไปได้แบบ flow
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ